สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MimiwPK นะคะ คลิปนี้มิมิวจะพาทุกท่านมาทำ quest เข้าดันธนาทอสกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เรามาที่เมืองฮูเกลนะคะ จากเมืองฮูเกลนะคะ ก็ลงไป1 warp นะคะ จาก map ด้านล่างเมืองฮูเกลนะคะ ให้เข้า warp ด้านซ้ายล่างตรงนี้นะคะ จาก map นี้นะคะ ก็ให้เข้า warp ทางด้านซ้ายของ map เหมือนเดิมค่ะ จาก map นี้นะคะ ให้ขึ้น warp ด้านบนนะคะ และจาก map นี้นะคะ ให้เข้า warp ทางด้านซ้ายของ map นี้ค่ะ และจาก map นี้นะคะ ให้เรามาตรงด้านขวาของ map นะคะ ก็จะเจอ NPC ท่านนี้นะคะ Tower Keeper นะคะ ก็เราทำการคุยกับ NPC ท่านนี้เลยค่ะ เลือกข้อที่3นะคะ เข้าสู่หอคอยนะคะ และเราจะเสียเซนีจำนวน 5,000 เซนีค่ะ ในการเข้าหอคอยครั้งนี้นะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราเข้าไปในหอคอยธนาธรได้เลยค่ะ หลังจากที่เข้ามาเรียบร้อยนะคะ ให้เรามาลงทะเบียนที่ NPC Guide ท่านนี้นะคะ เลือกข้อที่2นะคะ สัญญาลูกจ้างชั่วคราว ข้อนี้ก็เลือกข้อที่2นะคะ แน่นอนค่ะกำลังอยากทำงานพอดี ใช่แล้ว ข้อนี้เลือกข้อที่1นะคะ เซ็นชื่อ หลังจากที่เราทำการลงทะเบียนเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เรามาเข้าวาร์ปตรงด้านตรงกลางของหอคอยธนาธรนี้นะคะ หลังจากเข้าวาร์ปมาเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เราเดินมาตรงมุมนี้นะคะ มุมด้านขวาของแผนที่นะคะ เราก็จะเจอ NPC Entrance Guide ท่านนี้นะคะ ก็ให้เราทำการคุยกับ NPC ท่านนี้เพื่อที่จะขึ้นไปยังชั้น 3 นะคะ ก็เลือกข้อที่ 1 เลยค่ะ ข้าจะไปชั้น 3 แล้วเราจะถูกวาร์ปมาชั้น 3 นะคะ หลังจากเราขึ้นมาชั้น 3 เรียบร้อยนะคะ ก็ให้เรามุ่งตรงมายังด้านซ้ายล่างของชั้น 3 นี้นะคะ เราก็จะเจอแท่ง Rune Device นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มคุยกับ Rune Device แท่นนี้นะคะ เราจำเป็นจะต้องสวมใส่อาวุธเลเวล 4 ก่อนนะคะ หลังจากที่เราสวมใส่อาวุธเลเวล 4 เรียบร้อยนะคะ ก็ให้เราทำการคุยกับ Rune Device ได้เลยค่ะ แล้วข้อที่ 1 นะคะ สำรวจดู แล้วเราจะได้ Key Red มานะคะ ทางขึ้นชั้นที่ 4 นะคะ ก็จะอยู่ตรงซ้ายของชั้นที่ 3 นะคะ ตรงจุดวาร์ปตรงนี้นะคะ ขึ้นไปเลยค่ะ พอเรามาถึงชั้นที่ 4 เรียบร้อยนะคะ ก็ให้เรามุ่งตรงมายังด้านขวาบนของแผนที่ชั้นที่ 4 เนี่ยนะคะ เราก็จะเจอแท่น Rune Device อีกแท่นหนึ่งค่ะ ก็เราทำการคุยกับแท่น Rune Device ได้เลยนะคะ ตัวเลขแต่ละรอบนะคะ ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ก็อันนี้ก็ให้เราสุ่มตัวเลขให้ถูกต้องลงไปค่ะ หลังจากที่เราใส่ตัวเลขถูกเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ Key Yellow มานะคะ หลังจากที่เราได้ Key Yellow มาให้เรามุ่งหน้าไปยังชั้นที่ 5 ต่อเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราขึ้นมายังชั้นที่ 5 เรียบร้อยนะคะ ก็ให้เรามายังห้องซ้ายบนของแผนที่ชั้นที่ 5 นี้นะคะ เราก็จะเจอกับ Billion Statue ท่านนี้นะคะ ก็ให้เราทำการคุยกับ Billion Statue ได้เลยค่ะ เลือกข้อที่1นะคะ เอากุญแจใส่เข้าไปในรอยแตก แล้วให้เราใส่คำว่า red key ลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วย yellow key พอเราใส่2กุญแจนี้ลงไปนะคะ เราก็จะได้ key blue มานะคะ หลังจากที่เราได้ key blue มาเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เรามุ่งหน้าไปยังชั้นที่6กันต่อเลยค่ะ ทางขึ้นไปยังชั้นที่6นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงด้านขวาบนของชั้นที่5ค่ะ หลังจากที่เราขึ้นมายังชั้นที่6เรียบร้อยนะคะ ก็ให้เรามุ่งตรงมายังด้านขวาบนของแผนที่ชั้นที่6นี้นะคะ เราก็จะเจอกับ Brilliant Statue อีกแท่นหนึ่งค่ะ ก็เราเริ่มคุยได้เลยนะคะ เลือกข้อที่1นะคะ ใส่กุญแจเข้าไป ข้อนี้ให้เลือกข้อที่2นะคะ สำรวจวงล้อ วงล้อที่1นะคะ ให้เลือกคำว่าดันวงล้อเข้าไป วงล้อที่2ให้เลือกคำว่ายกวงล้อขึ้น วงล้อใหญ่อันที่1ให้เลือกคำว่ากดวงล้อลง วงล้อใหญ่อันที่2ให้เลือกคำว่ากดวงล้อลง วงล้อใหญ่อันที่3ให้เลือกคำว่าเลื่อนวงล้อ หลังจากเราเลื่อนวงล้อเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้คีย์กรีนมาค่ะ หลังจากที่เราได้คีย์กรีนมาเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เราเดินลงมานิดนึงนะคะ ก็มาอยู่ยังจุดตรงนี้นะคะ ณ ตอนนี้เรามีกุญแจแล้วจำนวน 4 ชิ้นนะคะ นั่นก็คือ red key yellow key blue key แล้วก็ green key นะคะ ลำดับต่อไปนะคะ ให้เราทำการคุยกับ Splendid Swords นี้นะคะ แล้วข้อที่1นะคะ ลองสำรวจดู ข้อนี้เลือกข้อที่2นะคะ จับที่ด้าม ข้อนี้เลือกข้อที่2ค่ะ เอาดาบใส่เข้าไปในรู แล้วเราก็จะได้ Black Key มาค่ะ หลังจากที่เราได้ Black Key มาเรียบร้อยนะคะ ก็เรามุ่งตรงมายังจุดกลางของชั้นที่6นี้นะคะ เราก็จะเจอวาร์ปแท่นนี้นะคะ ณ ตอนนี้เราก็มีกุญแจแล้ว 5 ดอกนะคะ Red Key Yellow Key Blue Key Green Key แล้วก็ Black Key ค่ะ ก็เราเข้าวาร์ปตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะขึ้นไปยังชั้นที่7ค่ะ